เรืงเลยเืวาปะวันมันซ้มจับต้นมันจับใม้มันงอ สบายดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับซองอลิสาสาวน้อยเวงจันทร์เนาะวันนี้เขาทีไปเสร็จสอนไปจากกันหึ <c oughs> ไปตึกกระดุงวะไปโบแมนไปไปไปสอนป่าเออไม่น่ะไปสอนป่าเมือ่อก่อนมื้อนั้นเขาไปที่ไหนเกาะไปเก็บกระปูก <c oughs> เก็บกระปูก <c oughs> เก็บหอยมีมาสอนป่าป่าซิวเป็นบ่ <c oughs> แล้วก็บัวหูดอกว่ามานันจะมีป่าอย่างนี้เดี๋ยวเขาจะมาเบิง์เนาะอุ้ยอ้ย,อยตัวนี้เลย่ะ นกตัวนี้เลยทุกคนเป็นหว้วยนเนาะบ่แม่นนนี่นี่เนาะอโซน ได้บ่เหอเอาไม่ถูมือคีบเอาวะนี่คือว่าเอาไม่ถูมือคีบอ่ะ

เอ้ยกะบ่เอ้ยมื้อกระทั่งเนี่ยยอดเอ้ยเอาเพศินครูบีวัดดิอู้ไปทางพุดทางพุดเลยกะเด้อรุพาออกมาทางมา <laughs> oh,

Kau ni, orang. Oh, jahat. Bagaimana kerja apa? Lepoi berke. Aduh. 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 Aduh.

เออนะดีปากเหนือ oh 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 ่อยแล้วคอชดเยอะอีขวดแก้วนั่ง selamat, buat selamat, buat selamat, selamat, selamat lagi, selamat lagi, berdaya, ter, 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 ลอ้นวดหัวท่หานี oh, ้เดืมดเขียดอกเยไกว้าเลยเจ้าหงอย่างปากแม่ปากหงเดเ็หนยเดียวนึ huh. ่ สาวแสดงหาป่าใสแสดงคุอีกเลยนี่ได้หลายอยู่อ่ะป่าอุ้ย ดโอ้แถวนั้นนะแถวนั้นเต็มเลยระวังมันหนีไปได้เลยยานผู้ใช้ แต่ประด้เนอมันลึกเรียนเนี่ยอืมมันเต้นออกเลยได้หลายบอกขึ้นเกาเห็นบักได้หลายแล้วว่าอันได้น้อเดียว Oh, ubun-ubun, annun ni. Oh, annun. Kalau kunua, rasa macam apa? Kunua, kunua. Tidak lagi tidak. Tiada yang lain. Yang ber. Ia adalah apa? Hayabusa. Oh, susu so <soda. laughs> deh. Selamat, selamat. Pas selamat kita diaji, kita selamat. Masajur tu, pak. Lebo. Ya. Wah, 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 wah,

เก็บเอาเลิสาเก็บเอาหนุ่ได้เท่านอนได้เก็บเอาเดี๋ยวมันก็ได้ลายลุยเอาน้ำส่ตีนลูกคู่นะทุกคนเบิ้งไม่เท่าเบิ้งไม่เท่าอลิสาแบบบริจาค่ะนะเอากระตีบเอาก้นน่ะแม่แบบบรได้ใจนะบริจาค่เลยก็เลยลงเองหัวหน้าลงไปเองเลย วันติโอปาอบเลยรวันติม่มันจะโดดออกวันลิซ่าเก็บป่ามาหนุ่มเก็บเก็บทุกคนมันโดดออกเี่คนระวันเติมก่ทุคนระวันเติม

เออจับจบไ้ลูกเม่ธรรมดามันต้องมีโซ่อยู่ติ่นหมือนเนาะโซ,โซ่ใซติน่นเหมือนอันนี้มันเบา เอาไอคือลูกเอาน่าตังนี้บอกว่าสัตโลกทางนี้เสัตวอินเล่าปจอดมาฟังนี่ยังไม่ก่อนชั้นหกรณ์เหามันได้ชั้นท้ามึงไหมมลัทางทางหลังนี่ได้นในมือมามาทางหลังนี่นี่ได้ลูกยองเต็มเลยเอากระดูกมาตึกก็ได้นม่ออันี่ได้สิวัวตึกได อ้าตัวนั้นมีบหงวยตัวนั้นมีบาบนั้นมีบ้างว้ยปลากงอนกระบามย่มีเป็นกอยังมีอยู่ตัวเดเอาไปเง็ดยาวเลยแทกเอาแม่ยบเอาแม่เอาเอาตีนยบแม่ไ1หนึ่งสสาี่ยนะให้มันเาวก็แล้วไปเซาเอาเลยฮ็ดตีนมันนี่

แม่มันออกมดแล้วนะแม่แม่แม่มันจะไปได้ไหมตอนนี้เราได้ซ้อนกันแล้วเนาะเราจะไปครั้งแรกเฉียงนะสาวแล้วก็ไปเบิึงเนาะว่าจะได้หลายสมดายครั้งแรกอริสาได้ซวยอย่างไรก็มีแต่เก็บแล้วก็แรงนน้ำกระเทาะสุดๆนี่ใกล้ๆเทียนเราจะต้องไปเห็ดแนวกลิ่นก่อน ได้กินข้าวแล้วน้องเนาะนกินข้าวเศร้าข้าวทงมาเต็มหาก็หัวยุ่งอยู่มีไงมีแบบหลองเออหัวยไม่เท่ามาสำรวจก็เลยเห็นก็ได้อยู่แต่ว่าขนาดอุป,ปรกรณ์ของบุพร้อมมันกันยังได้สนุก เองว่ะกระดุะดุกยงกาะแงงแยงพันกวดแงงกวดงด่างกรอดด่างกวดให้เบิ่งแน่ตายแล้วแม่ตายพึ่งันพึ่งเก่บโอ้ยกลังทุกขนาดเลยมันพิุสย พาเห็ดอ่าปวดวัดสวดม,มนต์ไหว้พระละมือมีน่าดูอันป่าเนาะนอ<ว>เอาตะแบบกระดูมากระจายอีกแล้วไหนี่สามครั้งแรกมั้มีป่าอย่างนี้ไหมปะซิวป่ามารวมเห็ดเนี่ยป่าอยู่ห้วยเนาะ,ะป่าอยู่ห้วยนะทุกคน,น อันนี้กับน้งเพรียเฮาจะให้เฮาสีห่อใบตองแล้วก็มาปิ้งมะมุกปลาซิวอิสานบ้านเฮามีแต่นแนวอยู่แนวกินมันมีแบบหอยอบมีมหอยมีกุ้งมีปูม,มีปลาอยู่ในโหนตัวกุ้งก็ได้เลยทุกคนเด็กกุ้งก็ได้กุ้งหมกดกุ้งอ,อยากจะปล่อยแต่ปล่อยไม่ได้หรอกปลากินหมดเี่ย กุ้งเนี่ยแม่กระเจะอิดเนี่ยปิดติ่มตัดออกกระใจก็กุ้งธรรมชาติกุ้งฝอยกุ้งนี่ไม่ไม่เล็กุ้งนึงบอถ้าได้หลายเอาจะเก็ดก้อยจะเก็ดแก้วก็ได้มีครบเลยเนาะตัวในป่ามีเราจะเราจะก้อยลงหนงเนาะเพื่อเอาให้มันเพริพัน คนลาวเอื้นป่าสดิบอ้าวนี่เอาไปเก็กไปจะไดือดไหมดือไปเลยป่ะเออเดือดอ๋อบุกไปตกไปแล้วได้ลายเนียทุกคนได้ลายเลยยังไม่ได้ลายยังไงได้ลายเลย ลิสาครั้งแรกที่เคยเห็นคือกระดุงสาวพนสาวเกตลังปเจ้าโยบ้านกันะเจ้าเคยเห็เปเจ้าโฮวิธีหากินแ่ลิสายัางพร้อมเป็นครั้งแรกเลยเขาต้องแบบขัดแต่ละป่าออกมาจากกันเขาให้ขี้เนื้อไม่มีขี้เนื้อเขาจะมาล้างเองแบบนึงตัวตายกับตัวโบต,ตายกัน หอยเขาจะปุวยลง,ลงหงนูขี้เยอะขี้นริงปะมาแต่ร์สเต้าหมบุนนี่นะเมกอลิสามาแต่ร์สเต้าเพื่อมาตึกกระดุมป่าเน็ตพิเศษที่เขาหายเยอะ ปลาลดปลาล็อตาอีปลาเอียงวะปลาสนิทพิเศษเนี่เนีเนีเนน่เนี่เนียเน่านี่นี่เนียมีตัวเดียวหรอมนนเนี่จะเอาได้เออปลานี่เห็นเขาจะขายตลาดอยู่ไน้เขาเห็ดแห้งั้ยไม่คงตาลอนี่ มาต้องห้อยนี่เลยถึงห้อยหลังตู้แช่น่ะถ้าห้อยตรงนี้นจะเออนี่เนาะอ้ามาตรงนี้เฮียทำเสร็จแล้วน่ะมีเหล็กมีอะไรน่ะหัวศีกถ้าห้อยตรงนั้นนี่ไงเรนนี่กับปีปู่หอยอืมนี่กาบหอจะจะจะดีดกามเหมือนโอ่งไงเป็นยังไงยันไตนี่จะดีดตอนนี้สาวกับกำลังซอยหัวสิงไข่คาย ซอยเห้ยังตันเครื่องไสี่นเขาจะไปตัดใบตองอยู่แถวแคมป์หนองพูนเอามาเห็ดห่อตันป่าป่ามันกระเด็นเฮ้ยเนี่ยนเดี๋ยวเขาจะมาล่างไหมนี่ติดเต่าติดทางไว ปิ้งว่ะเจดเจ็ดเอีสามแอลสองไปเร่องอะไล้างอนมันอืมอืมน้องปลารรมชาติุไทยแังยังมีอยู่บ้าหากที่ยังไ่ได้ยูบ้าพิมพบางบ้นคือสิได้อย่งงเนาะสันเขตนอกกันนะจะ ที่เทียนงคายแม่ลิสากับนศาคืยใส่ตลาดสดนะเนยยูเนกินเนยแห้งหลายคนอยู่บ้านเหาซั้นราคากระทึกอีกมาเอ้แต่นี่กะเอาปู่ที่เจ็บมามาปิ้งมานี่งมาช่วยกัน ี่ชิปิ้งเครื่องที่ต่ำฮิตส,สองเมนูตัวนั้สาวหิดเมนูอะไรอ่ะออตัวนี้เขาจะเอาไว้ห้องใบตงองห้องใบตองเขาจะมาปิ้งนั่นเป็นอ็นอก ฮอลไดย์การไปตองมาแล้ววแล้วกะจะมาฮอหฮอลอะไรนำ้นำที่น้ำที่น้สาวต่ำนี้ตะมานี้คนเครื่องอาเกลือต้องวันให้แน่เนี้ยตงหน,นหอ

ใส่ไหมเนว่ yes. uh. <S S ันบอทำบุได้ก็ได้แค่น้อยนึงว่ะนงจางใส่เล้วบอไปเอาเกลือใส่ในนึงนจนเห็ดสีละสีสีน้ำตาลหคจนบอก ยังบ่ตายนะบอสแนมสดๆเรายังด,ด,ดิงน้นอยู่เอาตัวยังดิ้นเนี่ยโดิ้นแล้วนี่นะเพราะว่าตายน้ำมันเครื่องปรุงเครื่องเค็มเครื่องปรุงมันดิ้นในตัว,ต,วตัวกุ้งนี่แหละโอ้ยมาจิ้มแก้วกับบอสเนี่เอาตัวใส่หู่มใส่มีแต่แนวนี่ป่ากับกุก้งยังน้ำเลยว่ะค<ม>อเส้นสองกันว่ะ นี่คือ ป่านหอมุกหัวหอมุกหัวเอาไปสากป่าไปหน้าหายไปหน้าหัวมันแน่นอยู่อยู่กระพุกป่านใดละมันนี่ละ เดีวนะได้ไมกคือนั้นเด้ก่คือพิ่งเขาเมาทางข้างจะมาทางข้างจะได้อยู่าโฮ่จะได้ยูฮาโฮ่อตหนึ่นงกิโลบ,บ่ดดบ่ฮตดิบ่ฮรวมบดนี้ก็จะได้ดุเพราะว่าเฮ็ดสองเมโน,โนูศาศาเลยนัทซาเฮดเมนูอีก จะเริ่มมีกลิ่นหอมออกมาแล้วพี่น้องช่วงมีกลิ่นหอมหอมมึงเหือท้อนเหรอเดี๋ยวไฟนี่อ่ะอันมุกเร็วเป็นมุกเนาะหลุงนาบนาบนาบปลาซิวเฮากะแนบบางคนก็เอิ้นแนบแค่แหละมันจะแบสุกแล้วหอมหอมเนาะตัวแม่อริสาเห็ดไงหอมสุกแล้ว เขาจะเอาไปวัดเนาะเขาไม่ได้กินบอก่เอาไปวัดสองห้องแล้วไม่กินสามห้องแบ่งแบงไปวัดเดะแบ่งกินเดะจังมาซิมด้วยกันปู่เนี่ยโบกี้ช่วาทิ้งเดี๋ยวอาบิ่นส์ไปอาบน้ำเม่อกี้แล้วก็จะไปวัดไปอาเอาเพียนไปให้ไปไปวัดเนาะเพียนเอาไปเพียอันนี้ไปหาเม่เท่าเดี๋ยวม่เท่าจีเอ็น อันนี้เราจะไว้อันไ,ไว้ไว้กินเออะกะทุกคนอริสารู้สึกว่าอันโควิดตั้งแต่โควิดมามันกะมีข้อดีสําหรับอริสาได้กะโมเมนต์ว่าดีที่แบบมีโควิดเส้อพันธุ์แพร่ระบาดได้กะคือว่าแบบดีที่แบบว่าอเขาได้มากับตู่จังซี่แบบแล้วเขาก็ได้มีแบบเได้เฮียนหู้ยหลายอย่างเซนแบบ ไปหากระปูหาปลา,ปาหากุ้งหาหอยอย่างนีงก็คือเป็นแบบประสบการณ์เนาะเพราะว่าเขายังบุเคยเ็นมาก,ก่อนแล้วบบดนี้อ่านโควิดมาแล้วเขาก็จําเป็นแล้วบุดีอ่าอยูส่สวนเขาจะมีดีแล้วเขาก็เลยแบบจากที่บุคคยกินากจากที่บุคคยหาหาบุเป็นก็หาเป็นแล้วก็บุคคยกินแมนก็ก็เคยกินเนาะแตแบบที่บุเคยกินหอยบุเคยกินปูอย่างเขาก็ได้ลองกินลแล้วกันก เป็นแบบอาหารที่เขากับตูดุเพราะวอาหาตามธรรมชาติบูัวสิครอบขอบใจหรือดีใจหรือเสียใจมีความไม่จําไหน <laughs> บูฮัแบบวดิมีทั้งเสียใจและก็ดีใจเพราะว่าเฮ็ดให้ยามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะสำหรับบางคนกับบมีข้อดีแต่ สำหรับอลิซาด์แหลดีอันนี้แหละแต่ว่ายังมาด่าอลิซาได้ล่นนาแอนพิโคบิลทีจะเกิดดราม,มา่าเนาะแมกับโบดีแหละไปสรุปรแล้วกับโบดีแต่ว่า<ม>จังไหนเฮาก็ต้องฮู้พิกฮู้พิกชีวิตมันบอกให้เฮาเห็นฮู<ม>้แบบแก้ไขปัญหาแก้ไขปัญหาในยามวิกฤตวิกฤตการเนาะแบบยามขับขันแบบนี้เฮาก็จะเอาวิธีที่เอาตัวรอดแบบไหนก็คืออลิซาได้เห็นฮู้แล้วมันบอก จากแม่จากน้กสาวจากเพราะว่าเราเป็นครอบครัวที่สั้นที่ซีว่าสาวให้สาวนาทุกจนกับว่าได้กับ,บกวบ่าแม่นบุตรเฮาไม่ได้นั่งเ <ไป S 1> ม,มนเฮาเคยผ่านมาแล้วแต่ว่าอลาิสาอย่างบอกเคยไรผ่านจากจุดนี้ก็เลยได้เรียนหูไปนําช่วงวิวกฤตและก็หรือว่าโควิดช่วงนี้ควงตักโตเน,ะนาะอลิสาก็บหูรู้สึกแบบเสียใจและก็ดีใจภาคภูมิใจที่ตัวเองแต่มันกะมวันแอ่ า <S 2> <S 2> มีกิจกรรมรหลายๆอย่างนะมันบอเดยปั๊จบก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ขอจบไปก่อนเดี๋ยวถ้าที่มากคลิปนี้อย่าลืมก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามซ่องอลิสาสามล้อยเวงจัดเฮเลยายบาย